Cool down หลังออกกำลังกายนะคะ หลังจากที่น้องๆออกกำลังกายกันเสร็จแล้ว เราจะต้องมีการ cool down ทุกครั้ง เพื่อคลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อ และทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือด กลับเข้าสู่ปกติ มีท่าอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่1นะคะ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณคอนะคะ ให้น้องๆ ก้มหน้าลง ให้คางชิดหน้าอก ค้างไว้ 15 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 เปลี่ยนทิศทางค่ะ เป็นการเงยหน้าขึ้น ยืดกล้ามเนื้อลำคอด้านหน้านะคะ 5 4 3 2 1 ทิศทางสุดท้ายนะคะ เป็นการยืดลำคอด้านข้างนะคะ เอามือดันศีรษะไปด้านข้าง หยุดยืดค้างไว้นะคะ 15 วินาที พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ 5 4 3 2 1 เปลี่ยนข้างค่ะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณข้างลำคอนะคะ 5 4 3 2 1 ท่าต่อไปนะคะ เป็นการยืดเหยียดบริเวณช่วงอกนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าอกนั่นเอง เอามือประสานกันไว้ที่ด้านหลัง เหยียดแขนตรง ค้างไว้นะคะ 15 วินาทีเหมือนกัน พร้อมแล้วเริ่มเลย 5 4 3 2 1 ต่อไปนะคะ เป็นการยืดเหยียดบริเวณหลังแขนท่าที่3นะคะ ให้น้องๆงอข้อศอก เอามือแตะไว้ด้านหลัง มืออีกข้างหนึ่ง ดึงข้อศอกไปด้านหลัง ค้างไว้ 15 วินาทีนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลย 5 4 3 2 1 โอเค สลับด้าน เปลี่ยนด้านนะคะ ยืดเหยียดค้างไว้นะ 15 วินาที 5 4 3 2 1 โอเค ท่าถัดไปนะคะ ท่าที่ 4 เป็นการยืดเหยียดบริเวณเอวนะคะ ให้น้องๆนอนลงนอนหงาย ขาข้างหนึ่ง กอดเข่านะคะ เอามือกอดเข่าดันชิดหน้าอก ขาด้านซ้ายนะคะ เหยียดตรงให้บริเวณข้อพับเนี่ยชิดกับพื้นนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้น เหยียดขาด้านซ้ายก่อนนะคะ 15 วินาที พร้อมแล้วเริ่มได้เลย 5 4 3 2 1 สลับข้างนะคะ เอามือกอดเข่า ดึงเข้ามาชิดหน้าอก ขาอีกข้างเหยียดตรงนะคะ กระดกปลายเท้าไว้ 15 วินาทีนะคะ หายใจเข้าออกปกติ 5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปนะคะ ท่าที่ 5 ยืดเหยียดบริเวณหลังขา ให้น้องๆ ชันเข่าขึ้นมาด้านหนึ่ง ขาอีกข้างเหยียดตรง ยกขึ้นมา 90 องศานะคะ ค้างเอาไว้ 15 วินาที พยายามกระดกปลายเท้าเข้าหาลำตัวนะ 5 4 3 2 1 สลับด้านค่ะ ชันขาไว้ ขาอีกข้างหนึ่งเหยียดตรง ยกขึ้นมา 90 องศา ให้รู้สึกตึงบริเวณหลังขานะคะ หายใจปกติเลย 15 วินาที 5 4 3 2 1 โอเค ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่ 6 เป็นการยืดเหยียดบริเวณสะโพกนะคะ ให้น้องๆพับขา ขึ้นมาเหมือนเลข 4 นะคะ วางไว้ที่หน้าขาอีกข้างหนึ่ง สอดมือเข้าไป ดึงขาเข้าชิดหน้าอกนะคะ ค้างเอาไว้ 15 วินาที 5 4 3 2 1 สลับข้างนะคะ วางไว้ที่หน้าขาอีกข้างหนึ่ง สอดมือเข้าไป ดึงเข่าชิดหน้าอก เราจะตึงบริเวณสะโพกนะคะ ค้างไว้ 15 วินาที 5 4 3 2 1 ต่อไปนะคะ ยืดเหยียดท่าที่ 7 เป็นการยืดเหยียดบริเวณลำตัวนะคะ ให้น้องๆกางแขน พับเข่ามาด้านข้างนะคะ มือดันเข่าลงมาให้ชิดพื้น หน้าหันไปมองแขนอีกข้างนึงนะคะ ที่กางเอาไว้ พยายามดันเข่าลงนะคะ ค้างไว้ 15 วินาที เราจะรู้สึกยืดบริเวณลำตัวนะคะ หายใจปกติเลย 5 4 3 2 1 เปลี่ยนข้างนะคะ เอามือดันเข่าลง หันหน้าไปทางหัวไหล่นะคะ ค้างไว้ 15 วินาที 5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปท่าที่ 8 นะคะ เป็นการยืดเหยียดบริเวณหน้าขา ให้น้องๆ นอนตะแคงนะคะ ศีรษะทับแขนเอาไว้ ขาข้างบนงอขึ้นนะคะ พับไปด้านหลัง เอามือจับข้อเท้าเราไว้ ดึงไปด้านหลัง ค้างเอาไว้ 15 วินาทีนะคะ ยืดเหยียดต้นขาด้านหน้า หายใจปกติเลย 5 4 3 2 1 เปลี่ยนข้างนะคะ นอนทับแขน พับขาไปด้านหลัง เอามือจับข้อเท้า ดันไปด้านหลังนะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณหน้าขานะคะ ค้างไว้ 15 วินาที 5 4 3 2 1 โอเค ยืนขึ้นได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะยืดเหยียดบริเวณหน้าแข้งนะคะ ให้น้องๆ เหยียดปลายเท้ามาด้านหน้า ปลายเท้าชี้ลงที่พื้นนะคะ มือเราจับสะโพกไว้ก็ได้ เหยียดขาปลายเท้าชี้ลง ค้างไว้ 15 วินาทีนะคะ หายใจปกติ 5 4 3 2 1 เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดปลายเท้ามาด้านหน้า กระดกปลายเท้าลงนะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหน้าแข้งนะคะ ค้างเอาไว้ 15 วินาที หายใจเข้าออกปกตินะ 5 4 3 2 1 โอเค ท่าสุดท้ายนะคะ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องนะคะ ให้น้องๆก้าวขามาข้างหน้า มือจับสะโพกไว้ก็ได้ ขาหลังเหยียดตรงนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อน่องขาหลังนะคะ ให้ส้นเท้าของขาหลังชิดพื้นไว้ ย่อตัวลงนิดนึง ให้รู้สึกตึงบริเวณขาหลังนะคะ ค้างเอาไว้ 15 วินาที 5 4 3 2 1 โอเค สลับด้านนะคะ เหยียดขาไปด้านหลัง ย่อตัวลง ตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่องด้านหลังนะคะ หายใจเข้าออกปกติเลย ค้างไว้ 15 วินาที 5 4 3 2 1 โอเค น้องๆ อย่าลืมนำเอาไปใช้กันด้วยนะคะ น้องๆ จะได้ไม่บาดเจ็บหลังจากการเล่นกีฬา และเพื่อลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อด้วยนะคะ